สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ คุณพ่อคุณแม่ได้โหลดไฟล์ Real Piano ให้เด็กๆหรือยังคะสำหรับบ้านที่ยังไม่มีเปียโนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ โหลดแอป Real Piano นะคะ เพื่อให้เด็กๆฝึกเล่นไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะครูติ๊กก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ที่จะให้เด็กๆฝึกเล่นนะคะ โดยที่จะใช้มือซ้ายนะคะ เราจะใช้นิ้วชี้และนิ้วกลาง2นิ้วนะคะ นิ้วชี้คือเลข2นะคะ นิ้วกลางคือเลข3 เราจะใช้นิ้วมือทั้งสองวางไว้บนคีย์ดำนะคะ ในบนคีย์ดำเนี่ยเด็กๆจะมองเห็นนะคะว่าคีย์ดำนะคะครูติ๊กก็จะมีโน้ตให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ให้เด็กๆฝึกนะคะ ฝึกดูโน้ต คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะว่าตัวโน้ตที่ครูติ๊กให้มาจะมีตัวเลขกำกับอยู่นะคะ จะเป็นเลข3นะคะ เลข2 3 2 3 2 3 2 แค่นี้เองค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะวางมือกันยังไง แต่ก่อนที่เราจะมาหัดนะคะ มาหัดเพลงแรกของเด็กๆ คือเพลง Left Hand Playing เนี่ยครูติ๊กก็จะให้เด็กๆได้ไปฟังเพลง Left Hand Playing ก่อนนะคะว่าจะมีทำนองยังไงนะคะ ไปฟังกันก่อนนะคะเด็กๆคะ ตอนนี้ครูติ๊กอยากจะให้เด็กๆมาสังเกตนะคะว่าคีย์ดำของเรานะคะ จะมีตัวดำ3ตัวที่อยู่ติดกันนะคะ แล้วก็2ตัวที่อยู่ติดกัน ตอนนี้ครูติ๊กจะให้เด็กๆมาเล่นคีย์ดำ2ตัวที่อยู่ติดกัน โดยที่เราจะใช้นิ้ว2และนิ้ว3นะคะ มือซ้ายนะคะ เราจะวางมือซ้ายไว้ตรงนี้นะคะ เราจะวางนิ้ว2นิ้ว3วางตรงนี้นะคะ ส่วนเวลาเราจะฝึกเล่นนั้นสำหรับเพลง left hand playing เราจะเริ่มต้นด้วยนิ้วกลางก่อนนะคะ เราจะกด 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 ให้เด็กๆฝึกกดแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยมาฝึกเล่นตามโน้ตจริงๆ ทีหลังก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้อยากจะให้เด็กๆคิดในใจนะคะว่าเวลาเราจะกด 3 ให้เรากดที่นิ้วกลาง แต่ไม่ต้องดูที่นิ้วมือนะคะ เดี๋ยวไม่เช่นนั้นเวลาน้องมาเรียนกับครูติ๊กจริงๆ น้องจะติดที่จะดูที่นิ้วมือมากกว่าที่จะดูที่โน้ตเพลงนะคะ เอาเริ่มใหม่นะคะ 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 หยุด แค่นี้นะคะ ลองไปฝึกดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเพลง left hand playing นะคะ โดยที่เราจะใช้นิ้ว 2 นิ้ว 3 นะคะ วางไว้ตรงคีย์ดำนะคะ แล้วเราจะกด 3 2 3 2 3 2 3 2 ง่ายๆแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยดูเด็กๆด้วยก็ได้นะคะว่าน้องกดถูกไหมนะคะสำหรับใช้นิ้วกลางกับนิ้วชี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกพูดตามก็ได้ว่า 3 2 3 2 3 2 3 2 แบบนี้ก็ได้ค่ะ เวลาเด็กๆมาเรียนกับครูติ๊กจริงๆในห้องนะคะ เด็กๆก็จะทำได้นะคะ ก็หวังว่า คุณพ่อคุณแม่นะคะจะเป็นคนช่วยเด็กๆนะคะ ในตอนที่เรียนอยู่บ้านนะคะ แล้วเวลามาที่โรงเรียนครูติ๊กก็จะสอนเด็กๆให้เล่นได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสำหรับคนที่ ไม่มีเปียโนหรือว่าไม่สะดวกที่จะสอนเด็กๆ แต่ก็อย่างน้อยนะคะ เด็กๆก็จะได้เจอกับครูติ๊กนะคะ ว่าครูติ๊กจะสอนเปียโนเด็กๆ แล้วเรามาเจอกันในห้องเรียนที่โรงเรียนจริงๆนะคะ ครูติ๊กหวังว่าเราจะเจอกันในเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ